เรื่องที่ปีนี้ก็เป็นเทรนด์ของ CES สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็คือเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเทคโนโลยีแบบพวก Health Tech ค่ะ ซึ่งเราเห็น Startup คนไทยรายนี้เขาทำเตียงอัจฉริยะเพื่อช่วยเหลือคุณพ่อตัวเอง Bedderly เนี่ยน่าสนใจมาก
ผมไพศาลสุขจรัสนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งและเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Bedderly Smart Bed and Smart Mattress โดยแรงบันดาลใจเนี่ยเริ่มต้นจากตัวผมเองครับ ซึ่งคุณพ่อของผมที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง เราก็เลยอยากที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ ในนวัตกรรมของ Bedderly นะครับ ใน Total Solution นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเตียงไฟฟ้านะครับที่สามารถมีกลไก เจ็ด ฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกที่สามารถพลิกตะแคงข้างได้ หรือการปรับเป็นท่านั่งนะครับ โดยจะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงกดของผู้ป่วยที่กระทำลงบนที่นอนนะครับ แล้วตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น monitoring นะครับ คอยตรวจสอบแรงกดที่จะทำให้เกิดแผลกดทับ แล้วทำการแจ้งเตือนให้กับทางผู้ดูแลทราบว่าควรที่จะต้องพลิกตะแคงตัวนะครับตอนไหน โดยผู้ดูแลเนี่ยสามารถที่จะ control เตียงไฟฟ้าเนี่ยผ่าน mobile application ได้ เรากำลังพัฒนาอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในการใช้เทคโนโลยี Machine Learning และ เอ ไอ มาช่วยผู้ดูแลนะครับ พูดง่ายๆก็คือระบบเนี่ยจะกลายเป็น Autonomous Bed คือสามารถเป็นผู้ช่วยของผู้ดูแลในการที่จะป้องกันแผลกดทับ โดยการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยได้เองอัตโนมัติครับ
อีกตัวหนึ่งที่เป็น Health Tech มันคือเครื่องฟอกอากาศที่เป็นกระถางต้นไม้อะค่ะ ซึ่งเขาใช้หลักของแรงโน้มถ่วงและที่สำคัญ นักประดิษฐ์อะต้องบอกได้เลยว่าเด็กมาก ยังเรียนมัธยมอยู่เลย เป็นเด็กที่ดู genius มากค่ะ
ผมชื่อพร้อมนะครับ ตอนนี้อายุ สิบแปด ปี เป็น co-founder ของบริษัท SpaceApp จำกัดนะครับ หนึ่งในงานวิจัยของเราเนี่ยก็คือเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือพืชครับ มันคือต้นไม้เนี่ยครับ ทีนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอวกาศยังไง เวลาต้นไม้เนี่ยมันอยู่ในสภาพแรงโน้มถ่วงที่ต่ำกว่าเนี่ยปากใบครับ มันจะเปิดมากกว่า เพราะว่ามันไม่รับรู้ถึงแรงโน้มถ่วงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถดูดอากาศเข้าไปได้มากกว่าอยู่แล้ว ในเมื่อปากใบมันเปิดเยอะกว่าใช่ไหมครับ อากาศเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไหลเข้าไปได้มากกว่า ซึ่งทำให้เกิดการฟอกอากาศมากกว่าเดิมครับ เทคโนโลยีที่ใช้ในการทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่ต่ำลงเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในการทดลองของก่อนที่จะเอาขึ้นไปอวกาศนะครับ เทคโนโลยีนั้นเนี่ยชื่อว่า Clinostat นั่นเองครับ แล้วพอเรา Clinostat เนี่ยมาบวกกับพืชของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็น product ของเราชื่อว่า V-Green คือเรารู้สึกว่ามันมีความแบบตื่นเต้นบางอย่างที่จะสามารถเอาเทคโนโลยีที่มันมีความล้ำมีความเป็น space เนี่ยเอามาขายตรงนี้ได้ เราคิดว่าจริงๆแล้วว่าการที่เรา expose ให้คนรู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วอวกาศเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเนี่ยมันเป็นการทำให้มนุษยชาติเนี่ยเดินไปได้อีกก้าวหนึ่งครับ
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าของเล่นผู้บริหารที่เป็น founder ก็น่าสนใจนะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักร้องและเป็นนักดนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยของเล่นที่เขาเอามาพัฒนาเนี่ยมันจึงมีความเป็นนักดนตรี
พานุจิระคุณครับ ชื่อเล่นชื่อป๊อปนะครับ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการที่บริษัท Little Lot ครับ บริษัท Little Lot ของเราเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่นำเทคโนโลยีผสมกับสื่อการสอน เพื่อที่จะทำของเล่นแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะสร้างความสนุกในการเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ในวิธีใหม่ๆครับ อย่างผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราทำก็คือเรื่องของตัว Bino Pain point หลักๆ ก็คือว่าพอถึงบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ่ะ Screen Time ให้เด็กๆ Screen Time คืออะไร Screen Time คือเอา iPad ไปให้เขา แล้วเขาก็นั่งดู YouTube สิ่งที่เด็กๆทำก็คือ iPad อยู่ใกล้หน้ามาก แล้วก็จิ้มอย่างเดียว มันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน one way communication นะครับ แต่ของเราที่เราทำ Bino ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้เป็น two way communication อย่างแรกเลยเขาไม่ต้องเป็นต้องจิ้มอย่างเดียวแล้ว เขามีของเล่นที่เขาสามารถสัมผัสได้ โดยที่วัสดุเนี่ยจะเป็นไม้ เป็นซิลิโคน เป็นผ้า เป็นรูปร่างเหมือนใบไม้ครับ มันก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนใกล้ธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็วิธีการเล่นก็คือเขาสามารถจับวางได้ เปลี่ยนสีได้ คลิกได้ สลับที่ได้ไงครับ ซึ่งมันเป็นดีสำหรับเด็กเพราะมันคือกล้ามเนื้อมัดเล็ก hand eye coordination การมองการฟังต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้การเล่น iPad หรือ Screen Time เนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Interactive Learning System เราก็มองถึงการใช้เทคโนโลยีกับเด็กๆ ปฐมวัยเหมือนกัน เหมือนเดิมครับเวลาที่เขาเล่นเวลาเขาเรียนรู้เนี่ยเขาต้องใช้ทั้งร่างกาย เราก็เลยใช้เทคโนโลยี body tracking เข้ามา motion tracking เข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กๆ จะเหมือนเข้าไปสู่โลกใหม่ๆ ได้ ใช้เทคโนโลยีเช่น ขึ้นเครื่องบิน เข้าไปในป่า เข้าไปในถ้ำลงไปใต้น้ำเนี่ยครับเขาสามารถทำได้ในห้องเรียนของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเขาก็สามารถทำอย่างนี้แล้วก็บินได้เลย มันก็จะไม่ใช่แค่การคลิกในคอมพิวเตอร์ แต่เป็นการใช้ร่างกายในการตอบสนอง และอีกอันหนึงที่เราทำก็คือว่าเราเห็นว่าปัญหาของคุณครูหลาย ๆ ที่เนี่ยคือว่าเขาต้องสร้างทำสื่อใหม่ ๆ ตลอดเวลา เราก็เลยเลือกที่จะทำสื่อที่เขาดาวน์โหลดได้ เราใช้ เอ อาร์ กับ คิว อาร์ เทคโนโลยีนะครับกับเว็บแคมเพื่อจะสแกน flashcard พวกนี้ หรือว่าผลงานที่เด็ก ๆทำเนี่ยขึ้นไปบนจอ แล้วก็สร้างให้มันเป็นเหมือนระบบว่าโอเคเราตอบด้วย flashcard แต่ว่า interaction มันเกิดขึ้นในโปรเจคเตอร์ทำให้มันมีมันมีความว้าวครับ เด็กๆเขาจะหลงรักในการเรียนรู้มากขึ้น แล้วเขาจะสนใจอยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เรามีโอกาสได้แบบร่วมกับเขาแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจคือทาง ProToys เขาก็จะมีเทคโนโลยีทางด้านการถ่ายทำเนี่ยหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าตัวที่เขามาโชว์ในงาน ซี อี เอส ปีนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะ
ผมการนะครับบงการพิชวิเชียนเป็น ซี เอ็ม โอ ของบริษัท ProToy นะครับ ProToy เป็นบริษัท Tech Startup ในเรื่องของ Multi Camera Control นะฮะซึ่งจะอยู่ในหมวดของ Digital Content Core เทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยเราเรียกมันว่า Multi Camera Control นะครับชื่อไทยก็คือระบบควบคุมสั่งถ่ายกล้องแบบไม่จำกัดจำนวน ที่มาของตัวโปรเจกต์อันนี้นะฮะก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ชั้นนำเลย และเป็นที่ยอมรับในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยว สิ่งที่มันเจอ pain point ในในการท่องเที่ยวคือ เรามักจะถ่ายภาพได้แค่ทีละมุม อย่างเช่น อยากได้ภาพกว้างคุณก็ต้องมาอยู่ไกลๆ หรือถ้าคุณชอบไลฟ์สไตล์ที่เดี๋ยวนี้ถ่ายกันก็คือเซลฟี่มันก็จะได้ภาพแบบเล็กๆ ถ้ามันคงจะดีถ้าเราสามารถรวมภาพระหว่างภาพพิเศษอย่างเงี้ยฮะก็คือภาพแลนด์มาร์กนะแล้วก็กับภาพที่มันเป็นภาพความสุขของเซลฟี่ฮะเป็นภาพเดียวกันได้ เราก็พัฒนา solution ตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Selfie X Extreme เนี่ยนะฮะสามารถรวมและแทบไม่จบอยู่แค่ได้ภาพพิเศษนะฮะเรามีระบบอันนึงที่ต่อยอดเราเรียกว่า Social Media Hub เนี่ยในแง่ของการเป็น Auto Share เข้าไปสู่โซเชียลมีเดียเลย ระบบเนี่ยมันจะแยกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นระบบกล้องกับส่วนที่เป็นจุดถ่าย ระบบกล้องเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เราใช้ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในการควบคุมกล้องประมาณ สามถึงสี่ ตัว ในแต่ละตัวก็จะเป็นระยะช่วงเลนส์ที่แตกต่างกัน ทฤษฎีของการถ่ายก็ง่ายๆ ก็คือว่าเรา create คิว อาร์ ขึ้นมาในแต่ละภาพที่เป็นภาพเฉพาะของแต่ละคน แล้วก็แค่เปิดกล้อง Gen คิว อาร์ คิว อาร์ ตัวนี้มันจะเปลี่ยนมือถือให้กลายเป็นรีโมทชัตเตอร์ หน้าที่เขาก็คือแค่นักท่องเที่ยวนะฮะ ก็เดินไปที่จุดแล้วก็กดชัตเตอร์มองไปที่ตำแหน่งที่เป็นกล้อง แค่นี้ไม่เกิน สามสิบ วินาที เขาจะได้ภาพลิงก์ส่งกลับมา ที่เป็นภาพพิเศษที่เกิดขึ้นจาก Selfie Extreme ตัวนี้ นอกเหนือจากที่แค่ให้ภาพพิเศษนะฮะ เราสามารถใส่ Story ได้ไม่ว่าจะเป็นใส่ Photo Frame ใส่ Animatic เอ ไอ หรือแม้กระทั่งการใส่ Hashtag เพื่อจะโปรโมทสถานที่
ตัวสุดท้ายเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับกระแสที่เราอยู่บ้านและอยากทำได้ทุกอย่างเลยคือ work from home play from home exercise from home ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับแว่นตา วี อาร์ ที่เราปั่นจักรยานไปได้ด้วย บริษัทนี้ชื่อว่า Bike อิสระค่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์จิวพงศ์นะครับ เป็น General Manager ของบริษัทไบอิสระจำกัดครับผม เนื่องจากเราใช้แรงบันดาลใจในการชอบการปั่นจักรยาน เราก็เป็นผู้ปั่นจักรยานแนวเกือบมืออาชีพนะครับ เราก็เลยเจอ pain point อย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะไปปั่นจักรยานนอกสถานที่ แต่มันจะมีอยู่ปัจจัยประมาณ สามสี่ อย่างที่ทำให้เราไม่สามารถไปปั่นได้จริงๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เอ๊ะ เราจะแก้ปัญหา pain point เหล่านี้ได้ยังไง เราก็ไปมองดูครับกับเทคโนโลยี วี อาร์ นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีทางด้านการคำนวณเซ็นเซอร์เรื่องของการบริหารจัดการแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เกี่ยวกับสุขภาพ เราลองมา integrate กันดูซิว่ามันจะสามารถจะไปเป็น product ไหนได้ขึ้นมา สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ผุดไอเดียเรื่องของ วี อาร์ Bike ขึ้นมา เทคโนโลยี วี อาร์ ก็คือ Virtual Reality เนี่ยเป็น วี อาร์ ที่เป็น Oculus ที่เป็นแว่นนะครับต่อกับตัว Samsung รุ่นไหนก็ได้ จริงๆ ไม่ใช่แค่ Samsung ครับ จริงๆ เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็นตัวเซนเซอร์บลูทูธที่เราเป็นคนสร้างตัวแผงวงจรนั้นขึ้นมาเอง Bluetooth ตัวเซนเซอร์บลูทูธตัวนี้นะครับจะทำการหน้าที่ไปเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนทำให้สามารถจะจับความเร็วได้ สามารถสั่งการตัว Trainer Bike ที่เราจะสามารถชะลอตัวล้อได้ทำให้รู้สึกว่ามีเอ่อ experience ในการปั่นที่มันมีเรื่องของแรงเสียดทานนะครับทำให้รู้สึกว่าเราปั่นแล้วเราได้ประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นนะครับ และตรงนั้นนะครับเซนเซอร์เหล่านั้นก็เก็บข้อมูลไปเป็นการ สรุปผลเรื่องของการปั่นจักรยานว่าคุณมีข้อมูลต่างๆทางด้านการปั่นในรอบนี้เท่าไหร่ครับผมแล้วก็สามารถทำให้เกิด experience ที่เป็น วี อาร์ ที่เราสามารถจะหันซ้ายหันขวารอบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยครับผมซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะทำให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยได้รับทั้งความปลอดภัยในการปั่นจักรยาน และได้ข้อมูลที่ครบถ้วนในการออกกำลังกายครับผม
หลังจากที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกันกับนักนวัตกรรมคนไทยที่ส่งออกไปเป็นนักรบทางนวัตกรรม คือเขาได้ทำ gadget มาแล้ว ต้องการเปิดตลาด ซีก็อยากจะประกาศบอกทุกๆคนนะคะว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของนักนวัตกรรมทุกคนในประเทศไทย ไม่ว่าคุณเคยพัฒนาเทคโนโลยีอะไรนะคะ มีเทคโนโลยีอะไรที่กำลังเก็บไว้ขึ้นหิ้งอยู่ อยากเอามาทำการตลาด หรือว่าอยากเอามาลอง test ไอเดียก็ลองเอามาพูดคุยกันกับ Community GAX ได้นะคะ คือซีอยากรวบรวมนักนวัตกรรมคนไทยที่ทำเรื่องฮาร์ดแวร์และ gadget เก่งๆ มาช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้ให้มากยิ่งขึ้น และหวังว่าจะเป็นความสำเร็จของพวกเราชาว GAX นะคะ